ละ1ไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
잠깐만。
เราจะมาเปลี่ยนไอ้ตัวนี้นะคะ เพราะมันเสียงดังนะ เวลาเรา ลูกจะหลับแล้วเนี่ย เราก็ ค่อยๆย่องปิดประตูนะคะ เสียงดังกึ๊ดเหมือนเนี้ยแล้วลูกมันก็ตื่นนะทุกคน เราก็เลยแบบ มาดูวิธีการเปลี่ยนตัวนี้นะคะ เราจะใช้ชังกีรึมนะคะ ก็คือน้ำมันหอมนี่แหละทุกคน เอาไว้กินนี่แหละ เนี่ยเสียงมันจะดังแบบนี้นะคะทุกคน
干嘛？这好像得倒挺多的。
别跑，没穿衣服了。没事，不看你就看你的啥？没有事情发了。
什么？
ได้แล้วนะคะทุกคนมันไม่มีเสียงแล้วนะคะ ไม่มีเสียงกึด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 เหมือนเมื่อกี้แล้วนะคะ ไม่มีเสียงแล้วนะคะทุกคนไม่มีเสียงแล้วนะ
这越来越没有声音了，你看越来越没有声音。没有声音啊！哎呀，不用看啊。
ไม่มีแล้วนะคะทุกคนเย้ ภารกิจสำเร็จนะคะ ไม่มีเสียงแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ให้ลูกนอนปุ๊บแล้วก็ปิดประตูนะคะ ปิดเสียงเบาๆค่อยๆบีบนะคะ ไม่มีเสียงนะคะอ๋อเก่งมากค่ะ ขอบคุณคุณสามีค่ะ บ๊ายบายจ้ะ